วันนี้ก็พามาดูงานสายลุยสายนะครับผม นี่เลย ตอกเสาเข็ม กับเจ้ารถปั้นจั่นสีเหลืองสวยๆเลย อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการลากเสาเข็มนะครับ จะลากเข็มเข้าไปที่จุดที่กำหนด อันนี้ก็เป็นเสาเข็มที่ตอกไปแล้ว อันนี้เราต้องวัดทำไมพี่
ฮะ
วัดตัดทิ้งเหรอครับ
วัดตัดทิ้ง
อ๋อต้องตัด
วัดตัดเท่ากัน ก็วางตะกร้อไอ้ตอหม้อมาให้เท่ากัน
อ๋อวางตะกร้อ ครับผม อันนี้ที่ตอกเสร็จแล้วกำลังจะตัด ส่วนนี้ก็นะครับ เข้าประจำตำแหน่ง ถามว่างานพวกนี้อันตรายไหมอันตรายมากครับด้วย เป็นงานของสายลุยจริงๆอะทำงานกันกลางแดด เพราะงานตอกเสาเข็มไม่มีร่มอยู่แล้ว แต่ช่วงนี้ดีหน่อยที่ว่าเป็นช่วง ฤดูหนาวอากาศจะเย็นสบาย ถ้าเป็นมีนาเมษานะผมว่าโอ้โห เปรี้ยงๆกับแดดอะ อันนี้กำลังทำงานได้สบายๆครับผม กว่าจะจบด้วยพื้นที่ที่ โอ้โหหลายหลุมครับหลายหลุม น่าจะอีกหลายวันกันทีเดียว เห็นไอ้เจ้ารถคันนี้แล้วนึกถึงสมัยตอนผมเด็กๆกับผมเด็กๆเองผมก็อยู่ตามไซต์ก่อสร้างนะ พ่อกับแม่ผมทำก่อสร้างเป็นช่างทำก่อสร้าง ตัวผมเองก็นอนตามแคมป์ตามอะไรอะ การตอกเสาเข็ม ด้วยปั้นจั่นอะจะเป็น เมื่อก่อนผมเห็นนะมันจะปั้นจั่นมันจะอยู่ตามไอ้เนี่ยบนมันจะเดินบนรางรถไฟเขาจะเอาเหล็กรางรถไฟมาทำที่เดินแล้วก็ลากลากไปเรื่อยอะมันไม่ได้ทันสมัยแบบนี้นะมันไม่ได้เดินได้ด้วยตัวเองแบบนี้มันไม่ได้มี เรียกอะไรเนี่ยเสาขึ้นไปตั้งๆแบบเนี้ยเมื่อก่อนมันเป็นไอ้นี่ เป็นเหล็กทำเป็นรูปอะไรอะ สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะแล้ว ตรงขึ้นไปอะเป็นแบบโบราณนะครับ แล้วจะเดินจะขยับทีอะไรก็ยากทีนี้ดู หมุนซ้ายหมุนขวาเดินหน้าถอยหลังหมุนรอบตัวเองได้360องศา แล้วมีการทำสีสันโอ้โหเป็นไงอะ จริงๆผมว่าถ้าเล่นลายเล่นอะไรด้วยน่าจะแจ๋วเลยเหมือนไอ้พวกรถเกี่ยวข้าวอะ ตอนนี้ทาง คนบังคับปั้นจั่นครับกำลังเอาตัวปั้นจั่นเองอะเข้าตำแหน่งที่ถูกต้องที่สุด เพราะว่าตอนนี้ ถ้ามองจากที่ผมมองมันยังเอียงๆอยู่นิดนึงเขาจะค่อยๆขยับค่อยๆขยับเพื่อที่ได้เวลาตอกเสาเข็มเสาเข็มจะได้ไม่หักครับมันจะได้ตอกตรงตำแหน่ง ลงอย่างแม่นยำเพราะอย่างนั้นนะ เพราะเวลาถ้ารถเอียงมากๆอ่ะ อาจจะทำให้ปั้นจั่นล้ม หรือไม่ก็เสาเข็มมาหัก ตอกแล้วครับ อุ้ยลงไวจัง ตรงที่ผมยืนเนี่ยก็ไกลจากเขามากครับประมาณสัก20 กว่าเมตร แต่กระเทือนเลย สังเกตเวลาตอกลงอ่ะกล้องจะสั่นอ่ะ พอตอกไปเรื่อยก็ต้องสังเกตไปเรื่อยครับ ไอ้สั่นดีอ่ะ คล้ายๆแผ่นดินไหวเล็กๆอ่ะ อ๋อพอลึกลงมามันก็เริ่มยากขึ้นนะก็ตอกไม่ค่อยลงกันนะเนี่ย ไกลแล้วไกลแล้ว เดี๋ยวเราหลบทางก่อนเขามาเอาเสาเข็มใหม่ สิ่งที่เห็น เขาไม่ได้ตอกกันมั่วๆนะครับ ผมเห็นเขาวางทาบระดับน้ำด้วย แล้วก็ตัวนี้เป็นเสาท่อนที่สอง อันนี้ก็จะมีการเชื่อมติดกับ เสาต้นแรก พอต้นแรกลงไปแล้วนะ ลากสายไฟแล้วก็เชื่อมติดกัน เสาหนึ่งกับเสาสอง 5 โมงเย็นแล้วครับ สายลุย ลุยกันทั้งวัน จริงๆวันนี้ก็เป็น ตอกไป2 วันแล้วแหละ แต่ยังไม่เสร็จ เหนื่อยครับงานแบบนี้ แต่สายลุยของเรา อะไรครับ ไม่มีอยู่แล้วเรื่องของความท้อไม่ได้ครับ คิดว่าพรุ่งนี้อีกวันน่าจะจบครับ โดยพื้นที่ก็ค่อนข้างที่จะกว้างหลายหลุมอยู่ครับไม่ได้เดินนับ5 โมงแล้วแหละแต่ก็ยังไม่ได้เลิกหรอกครับเพราะว่ายังลุยกันต่อ หาตำแหน่งนะครับงานนี้เอาจริงๆมันก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรมันต้องประสานงานกันนะ ระหว่างคนข้างบนกับคนข้างล่างจะต้องรู้ใจกันจริงๆครับเพราะว่างานค่อนข้างที่จะอันตราย ถ้าไม่รู้ใจกันนะผมว่า โอ้โหอาจถึงชีวิตอะงานพวกนี้ พอเข้าที่เข้าทางใช่ป่ะพอเข้าเนี่ย ก็เดี๋ยวก็มาวัดองศาวัดเขาเรียกอะไรวัดระดับ นะครับก็ไม่ใช่ง่ายๆแต่ละหลุมแต่ละหลุม มีการวัดระยะด้วยอ่ะ ใช้พลังเยอะมากครับ พรุ่งนี้เช้ามาลุยกันต่อ เช้านี้กับ ภารกิจการตอกเสาเข็ม ในวันที่3ขึ้นไปแล้ว เช้านี้ก็ตอกไปหลายต้นแล้วแหละ เก่งครับสองคนนี้เก่งมากเลย ทำงานได้เข้ากันมากเลย ชำนาญมากครับถือว่าเป็นผู้ชำนาญการเลย อันนี้ก็จะต่อก่อนแล้วก็เชื่อมหัวเสาติดกัน เล็งจับระดับน้ำเรียบร้อย ไล่มาเรื่อย ทีละหลุมทีละหลุมตอนนี้ก็เที่ยงละ เสร็จ วันนี้ยังไงก็เสร็จเพราะว่า มันจะเหลืออยู่ถ้าเห็นแถวด้านติดกำแพงด้านโน้นนะครับ ด้านเหลือแถวสุดท้าย เย็นนี้จบสำหรับภารกิจนี้ ชอบจริงเลยสี เดี๋ยวนี้ทุกอย่างจะเป็นสีสันนะมองแล้วมัน ด้วยสีเหลืองนี่เป็นสีมาตรฐานของเครื่องจักรอยู่แล้วเนาะของเครื่องจักรหนัก เชื่อมเสาก่อน ในที่สุดก็มาถึงหลุมสุดท้ายแล้วครับ กว่าจะจบได้ก็ ถือว่าเหนื่อยภารกิจตอกเสาเข็มของสายลุยกับปั้นจัน สายลุยสายซิ่ง สีเหลืองสวยแวบๆตอนนี้หลุมสุดท้ายพอหลุมสุดท้าย อีกสองต้นนี้ใช่ป่ะเสร็จแล้วก็ ครับ เตรียมกลับบ้านเลยครับ เจ้าคันนี้มาบรรทุกปั้นจัน เก็บ ปื๊ด เตรียมกลับบ้าน
เตรียมกลับบ้าน
เดี๋ยว
เตรียมกลับบ้านได้แล้ว
โอ้ไม่เจอนานเลยผู้จัดการมาด้
โอ
ยิ้มดิ
จ้ายิ้มไปเถอะแม่
ยิ้มเอ้ยงานนี้ต้องผู้จัดการมาดคุมตลอดงานพวกนี้ เสร็จภารกิจ สายลุย เก็บของ
ครับมาแล้วครับ
โอ้โห
เรียบร้อย
เป็นวิธีการเก็บที่ hardcore ตะกี้ไม่ได้ใช้ไฮดรอลิกนะใช้แกว่งรถใช้เหวี่ยงรถเอาแล้วมันก็จะพับปุ๊บเลยอะ ไปไปไป เป็นเครื่องมาแล้วบึ้น สามารถ ไปยืนขวางเอาไว้ หมุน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  ตืด แหมโคตรเท่เลยรถพวกนี้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ข้างหลังเกือบติดพื้นอะติดปะติดพื้น ติดพื้น ได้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  ได้แล้วได้แล้ว ลอยแล้วลอยแล้วโอ้โห หลุดแล้วหลุดแล้ว เสียวฟันน่ะ เสียวฟัน เอาหมุนหมุนหมุน เรียบร้อยปื้นด้านท้ายยกเลยปิด หนีดื้อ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  ตึง เสร็จสิ้นภารกิจ โอเค